กกพ.ยันขึ้นค่า FT ดันค่าไฟพุ่งเกือบ ห้า บาทต่อหน่วย คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานประกาศผ่าน Facebook แจ้งการปรับขึ้นค่าไฟฟ้าผันแปรหรือค่า FT ในรอบเดือนกันยายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีก หกสิบแปดจุดหกหก สตางค์ต่อหน่วย เป็น เก้าสิบสามจุดสี่สาม สตางค์ต่อหน่วย ทำให้อัตราค่าไฟฟ้าใหม่ที่ประชาชนต้องจ่ายเฉลี่ยอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วย ทั้งนี้ กกพ.ทำกราฟิกเปรียบเทียบค่าไฟฟ้าก่อนและหลังปรับขึ้นค่า FT ของผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัย สำหรับกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย จะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าใหม่ต่อหน่วย สี่บาทสามสิบแปด สตางค์ โดยถ้าใช้ไฟฟ้าเพียง เจ็ดสิบสอง หน่วยต่อเดือน จะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าเฉลี่ยที่ สามร้อยสิบสาม บาท หรือเพิ่มขึ้นจากที่เคยจ่ายประมาณ สี่สิบเก้า บาท สำหรับกลุ่มที่ใช้ไฟฟ้าเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย จะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าใหม่ต่อหน่วย สี่บาทเก้าสิบหก สตางค์ ซึ่งถ้าใช้ไฟฟ้าไปประมาณ สามร้อยสามสิบสอง หน่วยต่อเดือน จากเดิมที่เคยจ่ายค่าไฟอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด บาท ค่าไฟอัตราใหม่ที่ต้องจ่ายจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า บาท หรือเพิ่มขึ้น สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาท